สวัสดีครับชาวราศีมีน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมีนลัคนามีนในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนธันวาคม สองพันหกสิบห้า นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอ แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำ ไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ สามถ้วย แล้วก็เป็นไพ่เจ็ดดาบ ไพ่ Five of Wands ไพ่ The Empress แล้วก็เป็นไพ่หนึ่งดาบ The High Priestess ไพ่ The Lover นะครับ Hangman แล้วก็เป็นไพ่ Seven of Wands ไพ่ใบสุดท้ายได้เป็นไพ่ The World อิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่ สิบไม้ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกเนี่ยขึ้นเป็นไพ่เนกาทีฟนิดนึง แต่ไม่ต้องกังวลจนเกินไป เพราะว่ามันอาจจะเป็นลักษณะของความคิดในตัวตนของตัวเราเอง เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำตัวของตัวคุณเองได้เป็นไพ่เจ็ดดาบเจ็ดดาบในที่เนี้ยมันอาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่อาจจะทำอะไรที่เหมือนกับดูไม่ค่อยชัดเจนนะครับ กับในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกในลักษณะของความรักความสัมพันธ์เนี่ยที่เราอาจจะคิดในมุมมองความรู้สึกของเราเองก็ได้เช่นกัน ดังนั้นชาวมีนลัคนามีนอย่าพึ่งเนกาทีฟในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากจนเกินไป อย่าพึ่งที่จะสูญเสียในเรื่องของ mindset อารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองนะครับ อันนี้ผมอ่านตามไพ่ไม่ได้อ่านตามความรู้สึกของตัวเองนะครับ ดังนั้นก็เคารพการตัดสินใจของไพ่ด้วยว่าไพ่เขาขึ้นมาเตือนว่าคุณต้องระมัดระวัง เพราะว่าอย่างนี้ครับ ชาวมีนลัคนามีนเนี่ยเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง และมักจะ คิดหรือพูดอะไรเนี่ยมักจะมีลักษณะของความรู้สึกที่เก็บบัง ปิดบังซ่อนเร้นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกคิดเงียบทำเงียบนะครับ ไม่ค่อยบอกให้คนอื่นได้รับรู้นะ คนอื่นเขาจะเดาไม่ค่อยถูกว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ หรือกำลังที่จะตัดสินใจทำอะไรอยู่ เพราะราศีมีนลัคนามีนเป็นภพวินาศของดวงโลก คำว่าวินาศของดวงโลกแปลว่าอะไร วินาศของดวงโลกแปลว่า secret ก็คือความลับ ถูกไหม มันเป็นความลับ มันเป็นอะไรที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ มันเป็นอะไรที่เรามีโลกส่วนตัวที่เราไม่อยากให้คนอื่นรับรู้ ดังนั้นไพ่เจ็ดดาบจึงปรากฏขึ้นมา บางทีแล้วนะความรักความสัมพันธ์นะที่ไม่ชัดเจนนะอาจจะเกิดจากสิ่งที่เรากำลังไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกับคู่ของคนรักก็อาจจะเป็นไปได้ แต่มันไม่ใช่ไพ่เสียซะเสมอไป มันอยู่ที่ mindset ของตัวเราเอง ถ้าเรารู้จักที่จะปรับ mindset ปรับมุมมอง ปรับอารมณ์ ปรับความรู้สึก ปล่อยวาง แล้วคุณอาจจะมีโอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่ดีอยู่ เพราะมีไพ่ The Empress เกิดขึ้น The Empress เนี่ยแปลว่าจริงๆ คุณกับเขายังมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่เป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีได้ หรือใครที่ยังอยากจะมีความรักความสัมพันธ์กับตัวเขาเนี่ย อยากจะมี commitment เอออยากจะมีการแต่งงานนะครับ หรือมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในลักษณะของการมั่นหมายกัน ก็ยังมีโอกาสของการเกิดขึ้นได้ เพราะว่า The Empress มาคือผู้ที่ถูกเลือก สามถ้วยก็หมายถึงการเฉลิมฉลอง หรือบางทีเนี่ยเราก็ต้องพยายามเปิดเปิดใจยอมรับและออกสังคมมากขึ้น เพราะบางทีเจ็ดดาบเนี่ยมันคือความรู้สึกที่ไม่ชัดเจน บางทีแล้วอะไรที่คุณมีติดค้างอยู่ในใจ ชอบอะไรไม่ชอบอะไร ก็ต้องบอกเขาไปนะครับ ไม่ใช่คิดเอา ไม่ใช่ตัดสินใจเอาว่ามันต้องเป็นแบบนั้น มันต้องเป็นแบบนี้ ดังนั้นชาวมีนลัคนามีนพยายามเปิดรับพลังงานในทางบวกมากๆนะครับ แล้วปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดมีไพ่ The World เกิดขึ้นด้วย The World เนี่ยแปลว่าการปลดปล่อยพลังงาน แปลว่าการ เขาเรียกว่าเหมือนกับเราต้องรู้จักที่จะปลดปล่อยตัวเองออกมาจากพันธนาการจากสิ่งต่างๆนะครับ แล้วอย่าคิดเอาตามสิ่งที่เราคิดว่ามันจะต้องแบบนั้น มันจะต้องแบบนี้อะไรแบบนี้ครับ เราไม่ควรเนาะ เพราะว่าผมเห็นคนลัคนามีนเนี่ยใกล้ตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกที่ เขาเรียกว่าปิดลับนะครับ ไม่อยากให้คนอื่นรู้ หรือไม่ค่อยอยากให้คนอื่นเขาเข้าเหมือนกับเข้าไปถึงในลักษณะของ safe zone ตัวเองอะไรแบบนี้เป็นต้น บางทีแล้วอ่ะปัญหาอุปสรรคอาจจะเกิดจากสิ่งที่เราอะนะครับ ไม่พูดไม่ไม่ไม่เจรจาไม่ไม่ไม่อะไรทั้งนั้นน่ะนะครับ มันอาจจะทำให้เราเนี่ยนะครับ มีความรู้สึกที่อึดอัดใจกัน แต่ถ้าเรารู้จักที่จะเปิดรับพลังงานดีๆ แล้วสื่อสารกันออกไป มันอาจจะทำให้เรากับเขาเนี่ย คุยกันได้ดีขึ้น ปรับความเข้าใจกันได้ดีขึ้น ทำให้ความรักความสัมพันธ์มันลงตัวกันมากขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับ ไพ่สามถ้วยกับ Empress มา มีโอกาสที่จะมีการมั่นหมายการแต่งงาน หรือมีความรักความสัมพันธ์ที่ได้ commitment ที่ดีต่อกัน มีโอกาสที่คุณกับเขายังเป็นคู่กันได้จากไพ่ The Lover The Lover แปลว่าคุณกับเขายังเป็นคู่รักกันนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเรายังคิดอะไรตัดสินใจอะไรเนี่ย ถ้าเราเปิดรับพลังงานในทิศทางที่ดี แล้วส่งผ่านพลังงานสิ่งดีๆ ไปสู่เขาเนี่ย มันจะทำให้เรากับเขาเนี่ยนะครับ มีการ เปิดรับพลังงานที่ดีต่อกันยอมรับกันได้มากขึ้นนะแบบนี้เป็นต้นดังนั้นไพ่สามใบนี้มาแปลว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงมากๆกับความรักความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาจะมีสิ่งดีๆร่วมกันนะครับแล้วก็สานสัมพันธ์ไปแนวโน้มทิศทางที่ดีอะไรที่มันเป็นประเด็นเป็นปัญหาอาจจะเคลียร์ได้ลงตัวได้ดีขึ้นนะครับแล้วเข้าใจกันได้ดีขึ้นก็ได้เช่นกันเนาะอะไรแบบนี้เป็นต้น แล้วบางคนนะครับอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางของความรักความสัมพันธ์เนี่ยเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีใช่ไหมครับมีการปล่อยวางมีพาความรู้สึกที่แบบเหมือนเปิดรับพลังงานดีๆแล้วนะมันจะทำให้เขาก็เปิดรับพลังงานจากเรายอมรับตัวเรามากขึ้นใส่ใจดูแลกับเรามากขึ้นให้ความสำคัญกับเรามากขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะนะครับและมีไพ่หนึ่งดาบมาหนึ่งดาบแปลว่าตัวคุณเองต้องเอาชนะใจของตัวเองให้ได้นะครับเพราะว่าบางทีแล้วหนึ่งดาบมันคือความชัดเจนด้วยนะ แต่ว่าเจ็ดดาบมันคือความไม่ชัดเจนดังนั้นคุณต้องเลือกด้วยนะครับว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องชัดเจนด้วยตัดสินใจให้ดีด้วยรอบคอบด้วยนะครับนะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีตอนนี้ก็กุมลัคนาของตัวคุณเอง คุณรู้ไหมครับว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยกุมลัคนาอยู่ในราศีมีนเนี่ยซึมซับพลังงานจากภพวินาศของดวงโลกออกไว้เอาไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับการที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพวินาศของดวงโลกเนี่ยมันคือการที่ตัวเราเองเนี่ยยึดติดแล้วก็ยึดมั่นในบางสิ่งบางอย่างมากจนเกินไปแต่คุณสามารถที่จะปล่อยวางได้ถ้าเรารู้จักที่จะเหมือนกับรับพลังงานในทางมุมบวกมากๆแล้วคุณจะหลุดพ้นจากบ่วงตรงนี้นะครับแบบนั้นเป็นต้นเพราะไพ่ก็บอกแล้วว่าคุณมีโอกาสที่จะปล่อยวางได้สิ้นสุดบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังรู้สึกในสิ่งที่มันเป็นเนกาทีฟได้เหมือนกันนะครับทีนี้เรามาดูในลักษณะของ อ่าใครที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกตอบโจทย์กันบ้าง เมื่อกี้ความสัมพันธ์ที่ดีไปแล้วเรามาดูนะครับใครที่ต้องการคำแนะนำจากไพ่หรือใครที่ต้องการคำแนะนำในลักษณะของการระแวดระวังตัวเองกันบ้างเนาะในช่วงของเดือนนี้นะครับมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีความสุขความชื่นมื่นไปแล้วแต่ใครที่กำลังมีประเด็นมีปัญหาอยู่นะครับในณปัจจุบันหรือความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นทางเราไม่ชัดเจนหรือเขาไม่ชัดเจนเราก็อาจจะต้องค่อยๆเคลียร์ไปการที่เราไม่ชัดเจนมันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนะครับมีความรู้สึกที่มีความกดดันมีความรู้สึกที่แบบเหมือน ภาวะของความรู้สึกที่ไม่ถูกตอบโจทย์แล้วรู้สึกเหมือนห้อยหัวอยู่แบบเนี้ยมันรู้สึกกระอักกระอ่วนใจมันรู้สึกที่เหมือนกับแบกภาระในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมีไพ่สิบไม้มาด้วยแฮงแมนกับสิบไม้เนี่ยแปลว่าภาวะของความกดดันความรู้สึกที่แบกภาระความรู้สึกที่เหมือนกับไม่ไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะครับแล้วบางคนก็อาจจะมีเนกาทีฟในลักษณะที่มีการต่อต้านกันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสของความที่จะทะเลาะกันได้เพราะมีไพ่ห้าไม้เกิดขึ้น ห้าไม้หมายถึงการที่เรากับเขาอาจจะมีความขัดแย้งมีเคมีที่ไม่ตรงกันมีเคมีที่ไม่ลงรอยกันเพราะมันอาจจะเกิดจากความไม่ชัดเจนหรือการไม่พูดการไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะครับไม่เปิดรับกันและกันที่ดีนะครับหรือความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันมันก็จะทำให้เกิดปัญหาเกิดอุปสรรคเกิดขึ้นมาได้ดังนั้นเนี่ยชาวมีนลัคนามีนควรจะพยายามทำอะไรให้ชัดเจนเนาะแต่ไพ่มันอาจจะสลับกันก็ได้นะครับแปลว่าอาจจะเป็นคู่ก็ได้ที่ทำอะไรไม่ชัดเจนกับเราทำให้เราอาจจะมีความรู้สึกคลุมเครือความรู้สึกไม่ไว้เนื้อเชื่อใจแบบนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันเราก็ลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้แล้วกันเพราะไพ่มันไม่สามารถบอกได้ว่าใครกันแน่แต่โดยภาพรวมแล้วเขาบอกว่าคุณเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำตัวของคุณแปลว่าคุณนั่นแหละมีโอกาสที่จะเหมือนปิดอะไรไว้หรือไม่สามารถที่จะเปิดเผยบางสิ่งบางอย่างให้คนอื่นรับรู้หรือเปล่าแบบนั้นเป็นต้นดังนั้นคุณก็พยายามอดทนต่อสู้ไปนะครับคำว่าต่อสู้ไม่ใช่ว่าต่อสู้กับเขานะหมายถึงต่อสู้กับโชคชะตาดวงชะตาของเราเนี่ยแล้วเราจะผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ถึงแม้ตอนนี้คุณจะรู้สึกเหมือนมีปัญหากับการทะเลาะกันการเอาชนะกัน ความกดดันความรู้สึกเหนื่อยยากความลำบากแต่ทุกอย่างมันสามารถผ่านไปได้ด้วยการที่เราจะต้องพยายามเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะครับเปิดใจยอมรับและปล่อยวางนะครับปล่อยวางกับความเป็นเนกาทีฟปล่อยวางกับการที่อยากจะเอาชนะปล่อยวางกับการที่เราจะต้องทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะจริงๆแล้วอ่ะไพ่บอกว่าเรากับเขายังมีโอกาสเป็นคู่กันได้เรากับเขาอ่ะยังสามารถที่จะมีความสุขความสมหวังกันได้มีไพ่ The High Priestess เกิดขึ้นด้วย The High Priestess แปลว่าคุณต้องพยายามตื่นรู้นะครับพยายาม เข้าใจไพ่ใบนี้คือไพ่ราศีมีนลัคนามีนด้วยนะครับไพ่ใบนี้แปลว่าเราเนี่ยจะต้องพยายามตื่นรู้เข้าใจแล้วก็เรียนรู้ปรับทิศทางของความรักความสัมพันธ์ถ้าคุณไม่รู้คุณก็ต้องลองปรึกษาผู้รู้ดูนะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมดใช่ไหมครับแต่ถ้าเราพยายาม ใช้ในลักษณะของการเรียนรู้การปรับการพัฒนาในเรื่องของสภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกแล้วพยายามปล่อยใจให้เป็นอิสระคุณจะสามารถเปิดรับพลังงานในสิ่งที่ดีแล้วคุณก็จะสามารถเข้าใจกับความรักความสัมพันธ์ที่มันอาจจะดูยุ่งยากในตอนนี้แต่คุณจะสามารถเคลียร์มันได้ปรับมาได้ด้วยจากการเรียนรู้การพัฒนาจาก The High Priestess และการปล่อยวางจากไพ่ The World The World หมายถึงการจบสิ้นและการเริ่มต้นนะครับการเริ่มต้นก็หมายถึงว่าเราก็ต้องมาฟื้นฟูตัวเราเองแล้วก็พยายาม เข้าใจปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสถานการณ์อะไรแบบเนี้ยเพื่อให้เกิดความชัดเจนความรู้สึกในการปล่อยวางที่ดีเนาะแล้วก็พยายามเปิดหูเปิดตาออกสังคมเยอะๆนิดนึงเพื่อผ่อนคลายความกดดันนะครับอะไรแบบนี้และอะไรที่ไม่ชัดเจนก็พยายามชัดเจนซะนะครับเพราะว่าคุณยังมีโอกาสที่จะได้ความรักความสุขความหวังการเติมเต็มจาก The Empress แปลว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆกับคุณเขาก็ยังมี ภาวะของความรู้สึกที่ยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะครับเพียงแต่เราพยายามชัดเจนพยายามมีจุดมุ่งหมายนะครับแล้วพยายาม เปิดรับพลังงานและให้เวลาให้โอกาสกับเขาบ้างนะครับบางทีเราก็อาจจะค่อนข้างมีโลกส่วนตัวทำให้เขาอาจจะไม่เข้าใจนะครับกับตัวเราเองก็อาจจะเป็นไปได้ก็เลยมีประเด็นมีปัญหากันเกิดขึ้นแบบนั้นเป็นต้นเนาะเพราะว่าชาวราศีมีนลัคนามีนมีดาวพฤหัสบดีกุมลักเนี่ยมาจากภพเรือนการงานการงานเนี่ยเข้าถึงตัวมันเลยทำให้เราอาจจะมีการแบบเหมือนทำงานเยอะนะประมาณนี้เห็นไหมสิบไม้คือการแบกภาระเรื่องการงานเห็นไหมครับมันจะมีการงานเข้ามาหรือมีปัญหาในเรื่องการงานแล้วมันก็ลามบานปลายไปถึงความรักเพราะคุณไม่มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีเวลาให้เขาก็ได้เนาะประมาณนี้มันก็เลยดูไม่ชัดเจนสำหรับความรักก็ได้ทำให้เขาอาจจะมีความรู้สึกที่เหมือนไม่เชื่อใจหรืออาจจะมีความรู้สึกวิตกกังวลกับความรักระหว่างคุณกับเขาก็ได้เพราะเราอาจจะทำงานมากจนเกินไปแล้วทำให้ไม่มีเวลากับการดูแลเอาใจใส่คู่เลยทำให้เขาอาจจะขาดความเชื่อมั่นกับตัวคุณแล้วก็ทะเลาะกันแบบนี้เป็นต้นมันอาจจะเป็นสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้แต่ให้รู้ไว้เลยว่าถ้าเราเปิดใจยอมรับลองไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาไปดินเนอร์นะครับหรือไปเดทกันมันบางทีอาจจะผ่อนคลายนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับเขามากเนี่ยมันอาจจะทำให้เขาเนี่ยยังรักคุณแล้วก็ถือว่ามองคุณไปในทางมุมบวกทุกอย่างก็อาจจะดีขึ้นนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ